Selamat pagi kepada adik-adik dan juga guru-guru yang dikasihi sekalian.
Ya.
Salam hormat, salam bahagia kepada Tuan Pengerusi Majlis dan juga kepada hadirin hadirat ya. Kamilah kumpulan nasyid Aman Damai dari PSU Patani.
Ya.
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มาทำกิจกรรมจิตอาสาสัญจรนะครับ ทักษะทางภาษาเป็นทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 นะครับ ผมคิดว่าการที่เราสามารถสื่อสารได้หลายภาษาอย่างคล่องแคล่วเนี่ยก็จะเป็นกำไรในการเปิดโอกาสนะครับ ให้เราทั้งได้เรียนรู้แล้วก็ได้ ใช้ชีวิตรวมถึงการทำงานนะครับที่อาจจะไปได้หลายประเทศ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอผู้คนนะครับงั้นวันนี้ก็รู้สึกดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการพัฒนา สมรรถนะทางด้านภาษาอย่างน้อยก็คือให้แรงบันดาลใจนะครับกับเด็กและเยาวชนในพื้นที่เนี่ยได้เรียนรู้ภาษาที่หลากหลายนะครับ
กิจกรรมศูนย์ภาษาจิตอาสาสัญจรนะครับผมของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ลงพื้นที่ในวันนี้นะครับผมความรู้สึกในวันนี้นะครับที่ได้มาในงานนะครับ ก็รู้สึกดีมากนะครับ น้องๆก็ enjoy กับกิจกรรมนะครับของวันนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับมาขับร้องอานาชีดในวันนี้ก็ได้ร้องทั้งภาษามาลายู ภาษาอาหรับ แล้วก็ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมก็เป็นอะไรที่น้องๆก็ enjoy กับบทเพลงที่เราได้นำเสนอไปนะครับ
บรรยากาศในงานก็ขอบคุณน้องๆค่ะที่มาร่วมงาน มาบูธกับเรานะคะ เพราะว่า คือน้องๆให้ความร่วมมือดีมากค่ะ แล้วก็เหมือนวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเปิดเผยมาเผยแพร่สิ่งที่หนูได้เรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้องก็เต็มที่กับพวกเรามากกับพวกพี่มากค่ะ
หลักสูตรภาษาญี่ปุ่นมาร่วมในงานในวันนี้นะคะ ซึ่ง พวกเราตั้งใจมากๆว่าจะมานำเสนอเกี่ยวกับภาษาที่เรารักที่เราชอบนะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักก่อน แน่นอนว่าภาษาญี่ปุ่น อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ตั้งแต่การ์ตูน ตั้งแต่เรื่องวัฒนธรรมซูชิอะไรที่เรารู้จักนะคะ <coughs> เรามาลองรู้จักให้ลึกซึ้งเนาะจากการที่พี่ๆเตรียมข้อมูล เตรียมเนื้อหา เตรียมตัวภาษา แล้วก็เตรียมวัฒนธรรมมาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทุกคนตรงนี้ค่ะ อยากจะ ให้ประสบการณ์ดีๆกับตัวนักศึกษาเองด้วยนะคะ เด็กๆได้มาลองใช้ความรู้ของตัวเอง ใช้ทักษะของตัวเองนะคะ นอกห้องเรียนด้วยนะคะ
أهلا وسهلا بكم ومساء الخير للجميع. اليوم أتينا إلى مدرسة طلاب المتوسط أو الابتدائية لنلعب معهم مهرجان اللغات، مثل اللغة الصينية واللغة اليابان واللغة العربية. واليوم أشعر بشعور جميل بمقابلة بعض الأطفال الصغار.
ทางศูนย์ภาษาเองนะครับก็มาเปิดโลกภาษานะครับได้แก่ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษนะครับภาษาจีน ภาษาอาหรับนะครับให้กับน้องๆที่โรงเรียนนะครับก็คิดว่าคงมีกิจกรรมดีๆนะครับทางด้านภาษานะครับทั้งบุคลากรคณาจารย์ ประชาชนในพื้นที่นะครับและเด็กและเยาวชนที่จะ ร่วมดำเนินการโดยศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมทำให้กิจกรรมในวันนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีครับ